I don't I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live. Let me live again. I'll take no more from you. You got my soul. Oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. I wanna be your fun girl tonight. I'll take you on the ride of your life. Don't ever stop. Give me your touch, give me your love, give it some more. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it, gonna see it clearly. You go out on the weekend, you want me, then you leave me. You got my soul, oh. You let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see.
Meanwhile.
No, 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 no.
เล่นเรื่องนี้กับน้ำตาลอีกครั้งเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นอะไรใหม่ๆ เพราะว่าก็ไม่เคยเป็นแฟนเก่ากัน
มันร้ายว่ะ มันร้ายว่ะ ไม่เคยเป็นแฟนเก่ากัน แล้วปกติเป็นอะไรกัน
ก็เป็นทุกอย่างยกเว้นแฟนเก่า
นะคนขาย
แบบใช่อันนี้คือแบบเปลี่ยนแบบพลิกเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกมาก ก็ เป็นไง
เออเป็นไง
เป็นไง
เป็น
ก็ดี อ่ะเป็นไง ดีเลยล่ะ
เออ
คือหนูชอบมากเวลาเข้ากับเลิฟคือเขาเรียกว่าอะไรเวลาคุยกับฟิล์มก็เป็นอีก energy หนึ่งแต่เราไม่เคยเจอ
เออ
energy ใหม่ๆกับเลิฟเพราะเราไม่เคยถ่ายละครด้วยกันเลย
ใช่ใช่
พี่มิวยังไม่ได้พูดเลยพี่มิวยังไง
เมื่อกี้น้องเลิฟถามว่าเป็นไงใช่ไหมคะ ถ้าคำตอบชัดๆก็คือยังไม่รู้เพราะยังไม่ได้ลอง
วันนี้วันนี้พี่มิวดุนะฮะ
เข้าเขาเข้าบทแล้วอะน้ำตาลมิ้วเข้าบทแล้วอะ
จะเป็นลมแล้ว
เลยเหรอยังไง
ตัวแรงอะตัวแรง
เราต้องทำไง
เขาเขาอยู่บนห่วงโซ่อาหารสุด
หนูถึงบอกว่าหนูตรงนี้นี่แหละ เออ ระวังนะคนของใครเขาอาจจะแวะมาหา คนนี้คนรู้กันหมดเลย เอางี้นะ ถ้าไปถามใครว่านี่ใช่แฟนหรือเปล่าถ้าตอบว่าไม่ใช่เสร็จนะชาชา
นี่ นี่มันอะไรกันฮะเนี่ยนี่ผมดูอะไรอยู่ฮะเนี่ย
เขาพูดถึงหนูอยู่พี่
เออ
พูดถึงหนู
เออ
เธอต้องบอกว่าเธอตามจีบฉัน
ก็จริงตามจีบหรือติดใจ
ก็รอดูแต่ ที่สนุกกว่าคือ เราต้องมาเจอกับแบมบี้
เออ ใส่ทางนู้นด้วยเหรอ
เรานี่แบบว่า
ฟังนะของจริงเขาไม่พูดกันเยอะค่ะ
ก็ลองดูว่าของเก่ากับของใหม่เขาจะเลือกอะไร
นี่มันเกินนี่มันเกินผัดจะไปแล้วเนี่ย
พี่นี่คือความรู้สึกของหนูที่แบบเฮ้ยมันมันมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่แต่จะบอกว่าตอนตอนตอนเวิร์กช็อปตอนอ่านบทกัน
ครับ
สนุกที่สนุกมากคือเวลาฉากแบมบี้เจอกอย่า คือกอย่าเขาจะเป็นคนไม่หาเรื่องใครก่อนส่วนแบมบี้ก็ได้บอกว่าเดินเข้าไปแล้วแบบหรอ หรอสวยมากหรอ
คือเรื่องนี้มันจะเกิดเรือกี่ลำอะเนี่ยหน้าน้ำอ่าวไทยเนี่ยยังไงฮะโอ้โหอ่ะต่อโอเคกอย่าฮะ
กอย่าเป็นสไตลิสต์ค่ะ
เป็นสไตลิสต์
เป็นสไตลิสต์เป็นรุ่นน้องพี่ฟิล์มอยู่ในฟ็อกพี่ฟิล์มอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็เหมือนอยู่ในแวดวงแฟชั่นเหมือนกันก็มีโอกาสได้เจอแบบ
ครับ
เออชาชาอะไรเงี้ยได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็เหมือนแบบ เราอ่ะมีพี่ฟิล์มเป็นไอดอล
อ๋อ
ใช่ แบบปลื้มด้วยชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นแฟนด้วย
เออ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ใช่ไหมฮะแล้วอะไรฮะ
เอางี้นะ
อะไรครับ
ไหนบอกว่าไม่ใช่ taste ไง
ไม่แต่ว่าสัญญา
ไม่เคยเจอบรรยากาศอย่างนี้มาก่อนเลย
สัญญาก่อนว่าจบเรื่องนี้เรายังจะเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม นะ
สนุกมากเลยอ่ะสัมภาษณ์เรื่องนี้ไม่ต้องถามอะไรเยอะเลยให้เขาฉากกันเอง
คือต้องบอกเลยว่าอยากเกิดเป็นปริมมาก
เพราะอะไร
เกิดมาไม่เคยมีใครแย่งกันขนาดนี้
อ่า
คู่เนี้ยตื่นเต้นจริง
คือ คือ
You don't need to dress up to look beautiful. A girl of your nature is unusual. Your father don't like me, says I'm unsuitable. But he doesn't know me like you. I treat you like a princess. I would spend my last time. All my love and affection, every second of my time. You come before anyone, you're always on my mind. There is nobody like you.